สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับปราบมังกรของ SCBT 03เนอะเมสไซยาอาร์มนะครับ ใครเล่น deck นี้มาดูกันเมสไซยาอาร์มนะครับ กับความสามารถนะในการเล่นกับมังกรนะทำให้มังกรทุกตัวอ่อนแอนะครับเมสไซยาอาร์มนะครับ กับ Projection Shell Luke นะครับ เป็น monster size 1ครับ Power 4,000 Defense 2,000 ครับ ผองชนเชื่อในตัวเขา เขาชี้นำทางให้ผองชน จากนั้นเราก็ก้าวขึ้นเป็นราชาครับ เมื่อถูกทิ้งจากมือครับ จะได้2ดูการ์ด2ใบจากมือนะ แล้ว1ใบขึ้นมือ 1 ใบเข้า gauge นะครับ ใช้ได้แค่ 1 ครั้งใน 1 turn นะ อันนี้เอาไปใส่กับ deck อื่นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในระหว่างการต่อสู้ที่ life เราถูกตีครับนำการ์ดนี้จาก drop ไปไว้ใต้กองการ์ดเราและจ่าย gauge หนึ่งก็จะได้ life 2หน่วยยกเลิกการโจมตีด้วยนะ อันนี้ใช้ได้ทุก deck ของ Legend Dragon เลยนะครับนะถูกทิ้งก็จะได้ gauge ได้ life นะเปลี่ยนได้ gauge ได้จั่ว ต่อไปครับแด่ผู้มีความรักในหัวใจนะครับ เป็นการ์ด Get ของ Messiah Arm นะครับ Get คือเลือก item เลือก monster หรือว่าเลือกการ์ดใน drop ก็ได้นะitem คือ item จากกองไม่เกิน1ใบขึ้นมือครับนำ monster จาก drop เรานะ แล้วก็เลือกการ์ดใน drop เราเข้าสู่ soul ของ item นะก็แล้วแต่จะเลือกแบบไหนนะครับ อย่างที่4นะมี 4 อย่างแล้ว แล้วก็สวม item จากมือเราโดยใช้แบบเคาน์เตอร์โดยการจ่าย Equip Cost ได้ด้วยนะก็สวมแล้วก็ทำเพิ่มรอบในการโจมตีได้ด้วยนะ ชุดของ SCBT 03 นะครับ ก็สามารถจะสั่งซื้อได้ในเว็บ vgcardshop.com แล้วนะกำหนดส่ง 28 กันยานี้นะครับ มีทั้งแบบกล่องแล้วก็แบบแยกนะครับ แอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นี้เลย การ์ดหรูแบบฟอยล์สุ่มนะการ์ดสุ่มหลังกล่องนะครับ บางใบก็ไม่ได้มีในชุดนะครับ ก็สามารถที่จะกดสั่งกันได้เช่นกันนะ ไปกดได้ที่ description ข้างล่างนะครับ ดาบใหม่เนอะกับ Messiah Arm Omega Seek Saber นะครับ มี 5 คี power ถึง 50,000 เลยนะ บวก Defense กันยากๆเลยนะ แต่ 50,000 นะ การ์ดวางนี้วางทับ Messiah Arm บนชื่อการ์ดของเรา 1 ใบครับ เมื่อการ์ดนี้ตีครับ เลือกการ์ดบนสนามที่มีคำว่า Dragon หรือมังกรบนคุณลักษณะนะ ไม่เกิน 2 ใบ ถอด soul ทั้งหมดของการ์ดที่เลือกแล้วนำการ์ดนั้นลง drop นะ สามารถถอด soul แล้วลง drop ให้กับมังกรได้นะ การ์ดที่มีคำว่า Dragon หรือมังกรนะห้าม stand ด้วยนะ ฆ่ามังกรเลย ห้ามมังกร stand แล้วก็สามารถตีแล้วก็ถอด soul นำลง drop ก็คือฆ่ามังกรโดยแท้จริงนะครับ ต่อกับ Projection Shell Ian นะครับ เป็น monster size 1นะครับ เมื่อการ์ดนี้นะนำการ์ดนี้จากมือเข้าสู่ soul ของ monster หรือ item ได้นะ ถ้าอยู่ใน soul ของ Messiah Arm นะครับ ความเสียหายที่จะได้รับจากความสามารถนะ ความสามารถคู่แข่งจะลดลง 2 หน่วยครับ และเมื่อการ์ดที่มีคุณลักษณะ Dragon หรือมังกร บนสนามของคู่แข่งออกด้วยความสามารถของเราครับ ถ้าการ์ดอยู่ใน soul ของ Messiah Arm ก็จะได้ยิง life นะนี่เป็นใบยิง life นะครับ ต่อไปครับกับความรู้สึกที่ฝากไว้กับดาบครับ เป็นการ์ดเซตนะ soul ของ Messiah Arm นะครับ ห้ามถอดนะ soul ห้ามถอดครับแล้วก็เคาน์เตอร์ครับในระหว่าง Attack Phase ทั้งสองฝ่ายครับเลือกการ์ดบนสนามของคู่แข่งที่มีคำว่า Dragon หรือมังกรนะทิ้ง Messiah Arm จากมือ1ใบครับเพื่อที่จะนำการ์ดที่เลือกลง drop ได้นะครับก็เป็นการ์ดเซตนะห้ามถอด soul กับ เอาไว้พังมังกรได้นะครับสาย Messiah Arm นะก็จะมีอยู่ทั้งหมด5ใบนะก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อได้ใน vgcardshop.com ได้เลยนะหรือว่าใครติดขัดยังไงก็ทักมาในเพจ Facebook กันได้นะครับแอดมินจะคอยตอบให้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย